ตอนนั้นเธอไม่ได้เป็นคนให้ข่าวเรื่องแม่ฉันอยู่โรงพยาบาลนี่ใช่ไหม
แต่คุณก็คิดว่าใช่ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
นี่เธอจะตอบคำถามฉันแบบไม่กวนโมโหสักครั้งหนึ่งไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย
แล้วคุณจะเชื่อฉันตั้งแต่ตอนที่ฉันตอบคำถามครั้งแรกไม่ได้หรือไง
เป็นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะคุยรู้เรื่องนิดถามจริงๆเถอะ
นี่ถ้าคุณไม่อคติเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าฉันเป็นคนที่พูดรู้เรื่องที่สุด
ใช่สิ ฉันมันไม่ใช่บอกอของเธอนี่ ที่จะได้เข้าใจเธอไปซะทุกอย่าง
ก็อาจจะใช่อ่ะเพราะว่าบอกอของฉันเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่ สุขุมแล้วก็นุ่มลึก
แก่นะสิไม่ว่า
เน่ แก่แล้วยังไงแกก็ยังคุยรู้เรื่องกว่าคนหนุ่มที่ชอบขี้โมโหพานหาเรื่องแล้วก็ชอบดูถูกคนน่ะ
นิดที่ฉันมาวันนี้ฉันพยายามจะมาพูดกับเธอดีๆนะ
ถ้าถึงกับต้องใช้คำว่าพยายามแล้วก็ อย่าดีกว่าค่ะ
คิดถึงหนูนิดอ่ะ
หืม คิดถึงได้ยังไงก็ คุณเป็นคนอนุญาตให้หนูนิดกลับบ้านเองนะแล้วปล่อยให้เขากลับบ้านทำไม
ก็ตะวีเขาไม่ชอบนี่เป็นไง เมื่อคืนนอนสบายใจเลยสิไม่มีหนูนิดเกะกะลูกตาใช่ไหมล่ะ
ผมขึ้นห้องดีกว่า
ตะวี นี่ แม่เดือนสิบสองเขาใส่ชุดคลุมท้องท้องแบนแต๊แต่เลยอยาก show off เหรอ
ก็ก็เปล่านี่ครับ
โอ้หาว่าแม่โกหกเหรอไม่เชื่อถามคุณพ่อเลย
อ๋อใช่เห็นเขาตอนที่เขาไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลไง ก็ เอาลังนกไปเยี่ยมแม่ด้วย
แม่ไม่กินหรอกทำให้นกไร้ที่อยู่อาศัยกลายเป็นนกเร่ร่อนแม่ไม่ปลื้ม